เวลาเราขับถ่ายไม่ออกเราก็หงุดหงิดเราก็รู้สึกว่าลูกเราก็คงหงุดหงิดเหมือนกันแหละเนาะเขาคงแบบทรมานเขาก็คงไม่สบายตัวแล้วเขาบอกเราไม่ได้อะเขาพูดเหมือนเราไม่ได้อะมายืนมาเกาะขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยืนเบ่งแล้วเขาก็ร้องไห้อะ
ค่ะ
เขาเป็นแบบนั้นอะทั้งคู่เลยคือถึงเขาพูดได้แต่เขาอธิบายให้เราฟังไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรแต่เรารู้แล้วเขายืนแล้วเขาเขย่งเท้า
อ๋อ ค่ะ
เขาเกร็งแต่เขาก็เบ่งไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือจุดที่เรามองแล้วเขาก็แบบเขาดูทรมานอะ
อืม
เรามองว่าลูกทรมานกับการใช้ลูกสวนโอ้โหเดือนนึงก็ใช้หลายลูกนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมัน
อะฮะ ค่ะ
เนาะพอเราเห็นเขากรี๊ด
ค่ะ
ร้องอะไรอย่างเงี้ยดูจากสิ่งที่มันออกมามันก็เลือดอะ
เออ
<laughs> แบบมันบาดก้นบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลายอย่างคือเรามองว่ามันทรมานเขา
กินยาวันหนึ่งนี้ประมาณกี่ซีซีอะคะ
คือมันจะค่อยๆเพิ่มโดสไปเรื่อยๆจากสมมุติเขาให้กิน8อย่างเงี้ยจนต้อง max สุดถึง15อย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเหมือนกับพอ8ไม่ออกก็ต้อง9 10 11ถึง max ถึง 15
ก็คือหมายถึงว่าเพิ่
ใช่ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะผู้ใหญ่อย่างเรายังไม่อยากกินยาทุกวันเนาะ
มปริมาณไปเรื่อยๆใช่ๆๆค่ะ
ใช่ถ้าไม่ได้เป็นอะไรเราก็มองว่ามันคือยาก็เลยไม่อยากให้เขากินเยอะ
อืม
เราไปหลายเวมากไม่ว่าจะเปลี่ยนนมคือเราว่า
อ๋อ
คือตอนแรกเรามองว่าเป็นที่นมเปล่าเพราะว่าลูกกินนมชงเนาะเอ๊ะแบบนมบางตัวอาจจะไม่ได้มีพรีไบโอติก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีนู่นนี่นั่นที่แบบมาช่วยเสริมสร้างให้น้องมีระบบขับถ่ายที่มันดีขึ้นเราก็หาข้อมูลแบบจริงจังกับนมในแต่ละยี่ห้อ
ค่ะ เปลี่ยนกี่ยี่ห้อคะ
เปลี่ยน4 ครั้ง 5 ครั้งได้
ประมาณ4-5ยี่ห้อ
ใช่จนมาเจอแบบตัวนึงมันก็เหมือนจะดี
ค่ะ
ก็ถ่ายแบบได้ 2-3 วันแรกๆแล้วก็วนลูปเดิมค่ะก็
อ๋อ แปลว่าก่อนที่จะมาเจอ INFOLIFE นี่คือลองมาหมดแล้ว
คือพยายามลองวิธีธรรมชาติที่มันธรรมชาติสุดๆอยู่แล้ว
อืมค่ะ เลือก
ก็พยายามลองแล้วจนถึงแบบเราดูว่าเขาไม่น่าจะ work ละ
เคยลองตัวอื่นไหมคะ
เคยค่ะก็มี2ยี่ห้อก่อนหน้านี้ค่ะเคย
อ๋อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอ INFOLIFE ก็คือเคยลองยี่ห้ออื่นมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากที่คุณแม่ซื้อมาให้น้องทานกระปุกแรกอะค่ะทานไปนานแค่ไหนคะถึงจะแบบว่าน้องเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
อาทิตย์หนึ่งแรกๆก็ยังดูยากๆอยู่เข้าใจว่าลำไส้ปรับตัว <laughs> ก็สักอาทิตย์หนึ่งก็เข้าที่เข้าทางค่ะจริงๆแบบอย่างพี่เลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงน้องเขาก็เห็นน้องขับถ่ายทุกวันเขาก็จะ happy ในไลน์กรุ๊ปพี่เลี้ยงก็จะบอกว่าคุณปาเขานี่น้องอึแล้ว
เฮ้ยใจจัง
เขาก็จะขิงกันพี่น้องไม่ได้มีอาการแบบทรมานในการเบ่งนะคือเขาก็แบบเดินมาถึงปุ๊บมาลีนาอึอย่างเงี้ย
อืม
มาลีนาอึแล้วอย่างเงี้ยก็มันลูกเราก็ดูแบบไม่ได้ทรมานเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยเห็น
ค่ะ ค่ะตอนนี้คุณแม่ทราบไหมคะกินมาแล้วกี่กระปุก
ไม่ทราบ
ไม่ทราบก็คือสั่งเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
สั่งเรื่อยๆหมดเขาก็สั่งพอเราเห็นแล้วเหลือกระปุกสุดท้ายแล้วก็สั่งละ
<laughs> ตอนนี้ประมาณ54กระปุกค่ะ
ค่ะ สุดปัง
<laughs>
<laughs> สุดปัง
คือเยอะมากๆคือจริงๆเป็นแบบลูกค้าระดับ top spender เลยค่ะคือแบบกินเยอะมากๆคือ 5
อ๋อค่ะ นี่เพิ่งสั่งไปอีก7กระปุกเพิ่งสั่งไปเมื่อ12
ค่ะ
ทับ12
ทานให้น้องทานยังไงบ้างครับพี่
เออ
ก็ ทั้งคู่เลยจะผสมนมค่ะ ผสมกับในนมแล้วก็ชงปกติเลยค่ะทั้งคู่แต่ของลินาเนี่ยจะกินแค่มื้อเช้ามื้อเดียวเลวินเนี่ยเช้าเย็น
อันนี้คุณแม่อยากฝากบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านไหมที่แบบยังตัดสินใจอยู่
เปิด ลองเปิดใจลองใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้ดูค่ะจริงๆมันช่วยได้เยอะจริงๆคือเอาความกังวลใจของเราไปดูแลเรื่องอื่นดีกว่าอย่ามากังวลใจในเรื่องอันนี้ค่ะคือเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะ
อื มใช่ค่ะ
มองว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ลูกจะต้องมาเสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามอง
ค่ะ
feel อาหารเสริมอ่ะมันก็คือมันก็ได้อยู่
วันนี้ทาง INFOLIFE ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่ยอมให้แบบ
ค่ะ
INFOLIFE ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้น้องมีความสุขขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ทำให้ผู้ปกครองมีความสุขมากขึ้นเนาะ
ค่ะ